คำถามที่แฟน Liverpool ทั้งโลกกำลังคิดเหมือนกันตอนนี้คือ Liverpool เกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มกันแน่ จากทีมแชมป์ PremierLeague เมื่อฤดูกาลที่แล้ว วันนี้ทีมของArneSlot หล่นลงมาอยู่กลางตาราง อยู่ประมาณอันดับ 11 ของลีก และเพิ่งแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านแอนฟิลด์ไป 0-3 ที่สำคัญนี่คือความพ่ายแพ้ในลีกนัดที่ 6 จาก 7 เกมหลังสุด และเป็นเกมที่ 6 ของซีซั่นแล้วที่ Liverpool แพ้ไปเรียบร้อย ไม่ใช่แค่แพ้ปกติ แต่มันคือแพ้แบบหมดรูป จนหลายคนเริ่มมีคำถามว่า นี่มันคือช่วงฟอร์มขาลงชั่วคราว หรือเป็นวิกฤตระยะยาวของ Liverpool กันแน่ เรามาดูกันทีละประเด็นว่าทำไมฟอร์มถึงได้รูดลงขนาดนี้ อย่างแรกเกมรับไม่แน่นเหมือนเดิม โดยเฉพาะเวลาต้องรับมือกับลูกตั้งเตะและลูกเซตพีซ ในเกมกับฟอเรสต์ประตูเปิดหัวก็มาจากจังหวะคอร์เนอร์อีกแล้ว คู่แข่งรู้เลยว่าถ้าได้ลูกเตะมุมหรือฟรีคิก